เกี่ยวหัวใจไว้ อย่ามานมอย่ามันโน
นี่ดูซะก่อน
อย่ามันนมอย่ามันโน
สุดยอดเลยเด็กคนนี้
อย่ามันนมอย่ามันโน
มีร้องตามด้วย
อย่ามันโนแต่ช่วยโชว์ข้างในว่าคิดอะไร
ไอ้ยาโอ้โห
นี่ เก่งนะเนี่ย
คิดอะไร
ติดหัวนะเกลือ
อ่ะ
เอ้ยติดหัวนะเกลือ ให้ดูทำหน้า
อ่าลูก
ไม่อยากให้มีอารมณ์จนเกินไป
เนี่ย
ใจเย็นๆมีเวลามาดูใจ
นั่น
ใจเย็นๆเธอทำรุนแรงไป ทำกันเกินไปทำกันเกินไป อะไรที่ฉันจะปิด
นี่ใบเตยมาเองปะเนี่ย
เปิดฉันดูเธอจังตลอดเธอก็มาตลอดควบคุมตัวเองหน่อยไหมในตาเธอจ้องจะกอดข้างนอกเธอจ้องจะ
เหนื่อยยังลูก
เหนื่อยแล้วเริ่มเหนื่อย
ใส่ข้างในเธอจ้องจะถอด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  เดียวหัวใจ
<laughs>
อย่ามานมอย่ามโน
สุดยอด
อย่ามานมอย่ามโนเก็บอาการมันนะ
นั่นนั่น
อย่ามานมอย่ามโน ท่องนะโมไว้เลยอย่ามาโนแต่ช่วยโชว์ข้างในว่าคิดอะไรอ่ะ อย่ามานมนมโน
เด็กที่มันเก่งนะ
อย่ามานมนมโน อย่ามานมนมโน
หน้าตาออกแล้วนะ
ฮะ
สุดๆอ่ะ
หน้าได้
เด็กชอบ
อย่ามานมอย่ามโน
นั่น
ท่องนะโมไว้เลยอย่ามานมอย่ามโน อาการมันนะอย่ามานมอย่ามโนท่องนะโมไว้เลยอย่ามโนแต่ช่วยโชว์ข้างใน อย่ามานมอย่ามโน ท่องนะโมไว้เลยอย่ามานมอย่ามโนอาการมันนะอย่ามานมอย่ามโน ท่องนะโมไว้เลยอย่ามโนแต่ช่วย
เนี่ยได้
ฮะ
โชว์ข้างในว่าคิดอะไร
เขาเต้นได้เขาดูบ่อยอยู่
อ่ะ
สุดๆอ่ะ
เหนื่อยยังลูกเหนื่อยยังลูก
คิดอะไรอ่ะ
ยังไม่จบพี่ต้า
ฮะเพลงโคตรยาวเลยนะ
ยังไม่จบ MV มันอ่ะ
ดูลูกกูเหนื่อยแล้ว
เพลงไม่จบทีหลานเหนื่อยแล้ว
เฮ้ยถังขยะ
ตบมือหน่อยค่ะ
หาย ค่ะ นมอย่ามันโย
ยังไม่จบอารมณ์ยังไม่จบ
ไม่ไหวแล้ว